นี่ของพลอย
อืมหอพลอย
อันนี้ของหนู
บิดหูเลยทีนี้บิดหูเลย
นี่ดูของพี่พลอย
บิดหูนะอาร์ตเอาไปบิดหูพี่พลอยยังไง
นี่ไงหนูบิดถุงของพี่พลอย
อ้าวอย่าบิดอย่าไปแย่งกันที่
เออเออเออ
อย่าไปแยกของหนู
ใครบิดใครบิดใครเยอะ
ของหนูอยู่อีกถุงหนึ่งลูกยายมาให้อยู่
อ้าว
ยายหาเจออยู่ที่ไหนยายก็เลยใส่มาอีกอันหนึ่ง
ใครจับหู
จับหูใครคะ
นี่
อะไรอ่ะ
อาทินะ
อ่ะที่ไหนนี่เหรอ
ที่จะอะไรนะ อุ้ยช่วยแม่
เฮ้ย เอาพลอยใส่ไหมจ๊ะ
อาทำหนู
เอาใส่จ้ะ
อาร์ตทำยังไงอาร์ตทำหนูอ่ะ
โอ้ยสวยมาก
อาร์ตทำไมทำหนูอ่ะ
อาร์ตอาร์ตทำหนู
ก็
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
ยืนขึ้นเอาขึ้น
ใครเป็นแผลพลอยเป็นแผล
ไหนตรงไหน เป่าไหม เพียง
วันนน
นอนเหรอ
พลอยเจ็บออกมา
โดนอะไรอ่ะ
ตรงแผลหรอออกเลือด
อืม เลือดออก เลือดออกไม่ใช่ออกเลือด
ออกเลือด
ออกเลือด
เลือดเลือดออก
เลือดออก
ได้โอเค
เอาผมหยิบ
เอา หลุดแล้ว ติดไหม ต้องติดไหม
เลือดออก
ติดไหมไหม ติดไหม
เฮ้ย
โอเคสวยมาก
เฮ้ยเฮ้ย
หนูติดไหม เพชรติดไหมเนี่ย เอ๊ะติดเหมือนพี่พลอยเนี่ย
นี่ นี่นะนี่นะ
โอ้เออบาทคือกันนั่น
เอา
อ๋อนี่นะเป่า
เอาพ่อไปไหนอ่ะ
พ่อนอน
หายไหม
พ่อไปนอนแล้วเหรอ
ไปตีตัว
โอเคค่ะไปถ่ายชุดแมน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
หนูหน่อย
ไม่หาพ่อเหรอ
หนูกวนพ่อเหรอ หนูกวนพ่อใช่ไหม
หอมหอมแก้มพ่อยังไปหอมแก้มพ่อก่อน ลุกลุกลุก
เยี่ยมเยี่ยม ไปออกไปแอบหอมแก้มนาอาร์ตหรือยังเนี่ย เอามีใครหอมแก้มนาอาร์ตหรือยัง
โอเค
ฮะ
เอาหอมลุงวิทย์ยัง เอาลุงวิทย์ โอ้โอ้ยชื่นใจหอมพ่อยังไปหอมพ่อยัง
หอมนาอาร์ตก่อน
หอมพ่อหอมพ่อหอมพ่อ
โอ้โอ้จะไปทางไหน
เดี๋ยวไว้
หอมพ่อนะหอมพ่อนะ
พลอย
ครับ
มาเรียกหอมแก้มนาอาร์ต
พ่อตุ
โอ้เหรอ
หมา
เอาหอมแก้มนาอาร์ตก่อนพี่เถอะ อืมหอม โอ้ยเล่นตัวซะเหลือเกิน
เอาหอมยังลุงวิทย์ยังไม่เห็นเลยลุงวิทย์ยังไม่เห็นเลยเอาหอมแก้มลุงวิทย์ยัง